การขับเคลื่อนธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงมีนโยบายเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะรีไซเคิลโดยใช้หลักการขอ,ของธนาคารมาใช้เพื่อให้สมาชิกกองทุนขยะนำขยะมาขายเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการขับเคลื่อนของกระทรวงมหาดไทย ธนาคารขยะชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงมีสมาชิกทั้งหมด5หมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบได้แก่บ้านปูลูหมู่ที่3บ้านดูนหมู่ที่5บ้านคำอ้อหมู่ที่7บ้านปูลูหมู่ที่10และบ้านดูนคำหมู่ที่14รูปแบบการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกในครัวเรือน จะเป็นการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสงเคราะห์ค่าชาปนากิจแก่สมาชิกโดยเก็บจากครัวเรือนสมาชิกครัวเรือนละ50บาทต่อหนึ่งศพโดยปัจจุบันยอดเงินสงเคราะห์ชาปนากิจอยู่ที่1 7 5 5 0บบาทการดำเนินงานในการออกรับซื้อขยะชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงจะกำหนดการรับซื้อขยะในสัปดาห์สุดท้ายของแต่ละเดือนโดยจะมีหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ให้แก่สมาชิกทราบถึงวันเวลาที่ออกรับซื้อในแต่ละจุดโดยการจดช่างน้ำหนักคัดแยกสินค้าและขนย้ายขยะจะเป็นพนักงานในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงดำเนินการเองและร้านค้าที่รับซื้อขยะ ก็อยู่ในชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงซึ่งถือว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อีกทางหนึ่งในแต่ละปีธนาคารขยะชุมชนจะมีการประชุมสมาชิกทั้งหมดปีละหนึ่งครั้งเพื่อรับฟังนโยบายของกองทุนธนาคารขยะและรับจัดสรรปันผลในการออมเงินจากการขายขยะของตนเอง เพื่อเป็นแรงจูงใจในการนำขยะรีไซเคิลมาขายและเป็นการลดปริมาณขยะในครัวเรือนได้อีกด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหมู่บ้านจะร่วมกันต่อย,ยอดพัฒนาและตระหนักถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะและการกำจัดขยะในครัวเรือนร่วมกันต่อไปขอพระคุณค่ะ